เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะฮะดิสนีย์มีหนังใหม่มาอีกแล้วนะฮะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลย ชื่อว่า Strange World นะฮะ
You're invited on a journey
เชิญเข้าร่วมการเดินทาง
unlike anything you've seen before.
สู่โลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันโลกอะไรกัน เนี่ย
Where in the world are we?
โอ
The studio that brought you Frozen
้ สตูดิโอผู้สร้าง Frozen นะฮะ Encanto นะฮะ
and Encanto takes you to a new world.
จะพาพวกเราสู่โลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
What in
นี่มันโลกอะไรเนี่ยเหมือนหมากฝรั่งเลย โอ้ <laughs> โห ไม่ได้ตัวอะไรอย่างกับแมงกะพรุน <laughs> ว้าว ไม่ใช่ multiverse อีกนะ ฉีกกฎความเป็นไปได้นะ ฮะ
We are in way over our heads.
นั่นไงตัวปลาหมึกเหรอ มีปลาดาวด้วย
Whoa.
แล้วนี่ตัวอะไรล่ะนี่
We need to get out of here!
ปลาเหรอ
If you want to back out,
แต่มันไม่อยู่ในน้ำนี่
this is the time to do it.
Really?
No! Messing with you. Come on. Let's make history.
มันคืออะไรหนอ มันคือเมืองอะไรหนอ ประหลาดมากเลยนะฮะ
Disney's Strange World.
Disney Strange World ลุยโลกลึกลับนะฮะ เออ ลึกลับจริงว่ะ เออ คือหน้าตาสีชมพูอย่างเงี้ย ผมนึกถึง bubble gum แบบหมากฝรั่งอยู่สีชมพูเลย <laughs> หรือว่าจะเป็นแบบว่าในช่องท้องอวัยวะพวกสัตว์พวกปลาอะไรเงี้ยที่แบบเป็นครีบเหงือกสีแดงสีชมพูหรืออะไรเงี้ยนะฮะ เออ หรือว่าเป็นสีของปลาหมึกก็ได้นะพูดถึง แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกับอะไร แต่นี่เป็น teaser สั้นๆเนาะ ให้รู้ว่าเราจะไปอยู่ในโลกแห่งใหม่นะฮะ ที่หน้าตาประหลาดดีแท้นะครับ เออ น่าสนใจว่ามันเป็นโลกอะไรอยู่ในโลกของเราหรือว่าอยู่ต่างดาวหรือที่ไหนนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในตัวอย่างเต็มๆต่อไปนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูแล้วน่าดูไหมเออ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะฮะ อ่ะ ใครที่ชอบ reaction อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนภัส SL YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าตัวอย่างเต็มเมื่อไหร่จะมา react มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับ